สวัสดีครับ กระผมพันตรีวัชรินทร์เมืองเจริญ จากศูนย์อำนวยการจิตอาสา พระราชทานมณฑลทหารบกที่ 46 ครับ วันนี้อีกเช่นเคยครับ รับหน้าที่พิธีกรภาคสนาม ในการพาคุณผู้ชมทุกท่าน ซึ่งรับชมผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสา พระราชทานอยู่ขณะนี้นะครับ จากการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ในครั้งก่อนนั้นที่ได้พาทุกท่านไปเที่ยวชมบ่อน้ำแห่งศรัทธาไลลาตุลกอดัตนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสของวันดีๆนะครับ จะนำพาทุกท่านทุกคนนะครับ ไปเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวในเมืองปัตตานี อยู่ในชุมชนกือดาจีนอ หรือย่านชุมชนชาวจีนนะครับ ในวันนี้นะครับจะมีน้องๆ เยาวชน Youth Leader Next Gen มณฑลทหารบกที่ 46 รุ่นที่ 1 นะครับ ก็จะร่วมเป็นพิธีกรพาชมพาเที่ยวสำหรับกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางก็ขอความเป็นสิริมงคลกับพวกเราและทีมงานด้วยการไปสักการะนะครับ อนุสาวรีย์พันเอกขุนอิงคยุทธบริหารที่ชาวค่ายบ่อทอง ชาวค่ายอิงคยุทธบริหารให้ความเคารพศรัทธา พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ครับก็ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ จากค่ายอิงคยุทธบริหารตำบลบ่อทองนะครับ ตลอดเส้นทางที่เราผ่านนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เราก็ผ่านทั้งมัสยิดกลางนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ศูนย์รวมจิตใจของพี่น้อง คนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ แล้วก็วัดนะครับ วัดนิกรชนารามหรือวัดหัวตลาดนะครับ แล้วก็จุดนี้ เราก็มาถึงยังบริเวณหมู่บ้านท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัดวิถีไชน่าทาวน์ปัตตานีนะครับ ตามที่ผมได้เปิดไว้ตั้งแต่ช่วงต้นนะครับ ก็คือเป็นชุมชนหัวตลาดและชุมชนกือดาจีนอนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ชุมชนหัวตลาดตำบลอะเนาะรูจังหวัดปัตตานีครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งหน้าสถานแหล่งท่องเที่ยวในประวัติศาสตร์ของจังหวัดปัตตานี แล้วก็มีความเก่าแก่ มีความยาวนาน สถานที่นั้นที่จะพาทุกท่านไปนั่นก็คือศาลเจ้าเล่งจูเกียง หรือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนั่นเองครับ เราจะเห็นนะครับต้นรวงผึ้งนะครับ ต้นไม้ประจำรัชกาลที่ 10 ที่ปลูกโดยจิตอาสาสภาสันติสุขตำบลอ่านอรูนะครับ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ 3 ปีผ่านไปแล้วนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็จะเจริญเติบโตเป็นร่มเงา ให้กับชาวพี่น้องปัตตานีชาวตำบล ชุมชนกือนาจีนอแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ที่รอเราอยู่สองท่านข้างๆผมนี้นะครับ สาวสวยทั้งคู่ เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวนะครับ ครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปริยากรสุขพัฒน์นะคะ มาจาก Youth Leader Next Gen มณฑลทหารบกที่ 46 รุ่นที่ 1 ค่ะ
หนูนางสาวนิปาเดนิเดหาค่ะ มาจาก Youth Leader Next Gen รุ่นที่1ค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับที่สละเวลามีค่าวันนี้นะครับ มาพา ทุกท่านที่ติดตามผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานของเราในวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ศาลเจ้าเล่งจูเกียงค่ะ
หรือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวจังหวัดปัตตานีค่ะ
อ้าวนะครับ ก็ ด้านหลังเลยนะครับ กาลครั้งหนึ่งมาถึงแล้วปัตตานี วันนี้พวกเราทั้ง3คนนะครับ ก็นำ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม ผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานอยู่ขณะนี้ เราจะที่นี่นะครับ ตามประวัติความเป็นมาเนี่ย เก่าแก่แล้วก็มีมาอย่างยาวนานเนาะในส่วนของชุมชน
ค่ะ
กือดาชีนอนะครับ ชุมชนหัวตลาดชุมชนชาวจีน ว่าน้องๆทั้งสองได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่
ใช่
ของศาลเจ้าเล่งจูเกียงไว้แล้ว ที่จะ ทำอะไรบ้างครับวันนี้
ก็จะนำไหว้ค่ะ แล้วก็พาไปชมนิทรรศการ
นำไหว้และชมนิทรรศการเหรอครับ
ค่ะ
ได้ครับงั้นพร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หนึ่งสอง
ขณะนี้เราก็เข้ามายืนอยู่ณศาลเจ้า เล่งจูเกียงหรือ
เรื่องเกียร์
ศาลเจ้าแม่ลิมกอเหนี่ยวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สัมผัสแรกแวบแรกเลยที่ได้เข้ามานะครับ ก็จะเห็นถึงความ เก่าแก่เนาะความโบราณนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่ได้เดินมาโดยสถานการณ์ปัจจุบัน ก่อนหน้านั้นในอดีตนะครับ เราแทบจะเดินตามรอยพระยุคลบาท เดินตามรอยพระบาทของ พระมหากษัตริย์เราเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีของอะไรครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะครับ ท่านก็เคยทรงเสด็จพระดำเนินทรงเยี่ยมสถานที่แห่งนี้นะครับนะปีพ.ศ.
245
2454 นะครับ แล้วก็นอกจากรัชกาลที่ 6 แล้วตั้งแต่สมเด็จย่านะครับ ใน ทุกๆพระองค์เลยครับ พระบรมวงศานุวงศ์นะครับ ก็ตามเสด็จ เยี่ยมสถานที่แห่งนี้นะครับ ต่อไปทำยังไงต่อเอ่ยพิธีกรภาคสนามทั้งสองท่าน เดี๋ยวจะ
ค่ะก็ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมแล้วก็ แนะนำที่
ได้นะครับ เดี๋ยวเชิญ
ค่ะ
ครับผมครับ สวัสดีครับพี่โชคครับ สวัสดีครับครับผมครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตให้พี่โชคแนะนำตัวสักนิดได้ไหม
ได้ครับ คือ ชื่อนายเรืองเดชวัฒนาวิสาคร
เป็นน้องที่นี่
อ่า ครับเป็น
ครับ
ได้สุดเทียนนั้นนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับผม โอเคเลย โอเค
ค่ะ
มาค่ะ
เออค่ะ
โอเคตามพี่มาเลย อ่า
แนะนำเลยครับพี่โชคทำอะไรบ้าง
นี่ ได้ครับได้ครับได้ได้ครับได้ได้อันนี้คือไว้ไหว้ฟ้าดินก่อนนะ
อ่าได้ค่ะ
ไหว้ฟ้าดินก่อน
ไปไหว้พระดินคือ
อ่า ฟ้าดิน เนี่ยครับตัดข้างนอกก่อน
ด้านนอกนะครับ
ครับผมตามพี่มานี่เลย
ได้ค่ะ
มานี่เลยตามพี่มา มานี่เลย ฝั่งนี้ค่ะ นะคะ นี่คือไหว้ฟ้าดินก่อนนะ เดี๋ยวเลย
อืม
นั่นแหละ นี่คือไหว้ฟ้าดินก่อนนะครับนั่นนะ
มีชื่อจีนเรียกตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
จีกงจีกง
ยี่กง
จีกง
ยี่กงนะครับอ๋อครับฟ้าดินมายี่กง
ฟ้าดิน ฟ้าดิน ไหว้ฟ้าดินครับฟ้าดิน
นะครับ ก็เหมือนกับว่าให้ฟ้าดินท่านเป็นพยานนั่นเองนะครับว่า
ครับใช่ครับใช่
เราเข้ามาในสถานที่แห่งศรัทธาแห่งศักดิ์สิทธิ์นี้
ครับ ครับใช่ครับ คือเราขออะไรก็ได้นะ
อ๋อ
ครับนั่นแหละครับ คือไหว้ฟ้าดินก่อนขั้นแรกก่อน
ครับ ครับ ยี่กงนะครับ
ไหว้จีกงฟ้าดิน
อ๋อค่ะ
โอเคเลย ระวัง
อ่า
โอเคเดี๋ยวน้องไหว้เองนะ ไหว้ฟ้าดินก่อน
ค่ะ
ฟ้าดินก่อน ไอ้ถามได้เลยนะ
ต้องกล่าวอะไรบ้างคะ
แล้วแต่เราเลยครับ
อ๋อแล้วแต่เราเลย
แล้วแต่เราเลยครับ ไหว้ฟ้าดินก่อน ประตูค่ะประตู
อ๋อรู้
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ
ปัก5 ดอก5 ดอก
ค่ะ
น้องจุดหมายจุดหมายจุดหมายไม่ติดจุดหมาย
ค่ะ
จุดหมายไม่ติด ติดเนี่ย น้อง
อ๋อได้ค่ะ
ก็ติดเลย
อ๋อ ห้าดอกนะคะ
5 ดอกเลย
อ๋อ
โอเคประมาณ
ค่ะ แล้วอีกสองดอกนี่ไปปัก
น้องลองปักประตูลูก
อ๋อปักประตู
น้องเห็นป่ะประตูนะ เนี่ยประตู
ตรงนี้คือโต๊ะที่หนึ่งของจุด
ตัวที่หนึ่งครับใช่
จุดที่หนึ่ง
ไหว้พระอยู่คือไหว้อีก
ฟ้าดิน จีโกงไป
ปกตินักท่องเที่ยวมาตลอดไหมครับ
ตลอดพี่ตลอดครับตลอด
อ๋อครับผม
ครับใช่ตลอด ประตู
ทั้ง
มาเลไทยคนจีน
สิงคโปร์ก็มีเนาะผม
ครับมี ครับมี
ครับ
ครับ สุขภาพนะสุขภาพ สุขภาพ หมอ ขอโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะ เขาจี้หนังจี้หนังเนี่ยจี้ไป เนี่ยลูกจี้ไปหนังเนี่ยถือเลยถือ
ค่ะ
ลูกจี้นะ
ผิดคือ อ๋อ
ปักที่หนึ่งดอกนะหนึ่งดอก
ปัก
หนึ่งดอก นี่เจ้าแม่นะเจ้าแม่หนิมกันเนี้ย เจ้าแม่
เรียนตรง
ข้างก็ดอกแล้วค่ะข้างก็ดอก
ค่ะ
ข้างก็ดอก
จุดนี้เป็นโต๊ะที่
สามเจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าแม่หนิมกวนเนี้ย
คือ เจ้าแม่ลิมกอนิมครับ
อืม
นั่นแหละ
อ่า
ฝั่งนี้
ค่ะ
หนึ่งดอก ไม่
ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะของพระหมอเหมือนกันใช่ไหมคะ
พระหมอเหมือนกันไม่ติด ฝั่งนี้เป็นแป๊กกง นะแป๊กกงคนที่สี่แป๊กกง
แล้วถ้าโต๊ะนี้ส่วนใหญ่เขาจะมาขอ
ขอให้ปกปักรักษาเจ้าที่นะครับเจ้าที่
อ๋อเป็นเจ้าที่ของที่นี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับใช่ วันนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่คือเจ้าแม่กวนอิมเนาะ
ค่ะ
ชื่อก่อน
โอเคค่ะ
ตรงจุดนี้เป็น
เจ้าแม่กวนอิม
โต๊ะที่ห้า
เจ้าแม่ เจ้าแม่กวนอิม
ครับเจ้าแม่กวนอิมครับ
เจ้าแม่กวนอิม
อืม
วันนี้ค่ะขอได้เงินเนี่ยนี่ครับผมใช้นะลูกขอได้เงินเลยนะประมาณนี้เลย
อืม
ตรงที่อกไม่ต้องครับ
อืม อืมค่ะ
ไม่ต้องจุดเทียนก่อนนะ
ค่ะ
นี่ตัวเราเอี้ยนะ นี่ตัวเราเอี้ยคือเจ้าพ่อเสือเจ้าพ่อเสือใช่ใช้สุ
พอ
นี่7 8ครับผมตัวเราเอี้ยพี่
โต๊ะ
ตัวที่7ตัวเราเอี้ย
ส่วน
กับไทยสวยเอี้ย
ครับ
ไทยสวยเอี้ยคือพระแค่ชงเหมือนเราเดินดวงชะตาปีไหน
เทพเจ้าแห่งดวงชะตานั่นเองครับผม
ใช่ครับใช่ใช่ คือเหมือนกับ ที่เกิดปีอะไรก็มาเสริมดวงชะตา
ครับ
แล้วก็ นี่คือเจ้าพ่อเสือ
ครับ
ครับ
ตัวที่เจ็ดเป็นไทยเอีย
ตัวเราเอี้ย ครับ
ไทย
ชัยสุริยะคือพระแค่ชง
ครับ
แล้วก็ไป เจ้าแม่สมุทรนะลูกคือเจ้าแม่ทับทิม
ค่ะ อ๋อ
ใช่เจ้าแม่สมุทร
เจ้าแม่สมุทร
คือเจ้าแม่ทับทิม
ครับอ๋อ
น้อง ชัยสิงห์เนี่ยนะ
ค่ะ
นี่ชัยสิงห์เนี่ยเจ้าเจ้าโชคลาภ
ค่ะ
ครับ
แห่งโชคลาภ
สื่อเอี้ยนะครับเรียกเทพเจ้าโชคลาภเนี่ย
เจ้าเจ้าโชคลาภ ไม่ใช่
พิพิธภัณฑ์
พิพันธ์ใช่
อ๋อครับ
ครับใช่ ใช่ ใช่ อ่ะสุดท้ายน้องมาที่ตรง
อืม
คือ นี่เจ้าเจ้าคุณอูนะ
เทพเจ้า
แห่งความซื่อสัตย์
อ๋อค่ะ อ๋อ
นะ
เทพเจ้ากวนอู
ครับ โอเคเดี๋ยวจุดธูปให้นะไว้
เขาที่สิบครับเจ้า พระพ่อคุณเจ้าคุณอู
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อ๋อ
มีขั้นตอนของการจุด เทียนต่อไปก็จุด
เทียน ธูปค่ะ
จำได้ไหมว่ากี่เล่มนะ
แล้วก็ น้องหมอทูบนะ
อ่าโต๊ะละสองค่ะ
ตัวละสองนะ
นั่นเลย
ค่ะ
ครับ
ยังมีทูบอีกนะ
ได้
ค่ะ
นั่นเลยมาเลย ลูกอ่ะ นี่ขอเรื่องสุขภาพก่อนนะสุขภาพก่อนสุขภาพก่อน สุขภาพก่อนนะ น้ำมันนี่ลูก ฝั่งนี้หน่อย น้องปักตรงกลางก่อนนะ
ค่ะสี่สามดอก
สามดอก ขึ้นเหยียบเลยขึ้นเหยียบเลย
ได้ค่ะ สามดอกเหมือนกันนะคะ
ขานะใช่ค่ะ อ่ะขวาทิ้งนะขวาทิ้งด้วย ขวาทิ้ง ที่เจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวว่าเจ้าแม่นะ อ่ะนี่ขอพรเจ้าแม่ก่อน
ได้
ขออะไรก็ได้นะเจ้าแม่นะ อ่ะ กองด้วยกองด้วย โอเคมาเลย เดินฝั่งขึ้นมาเดินฝั่งนี้เลย ก็ แกะมาเลยนะ
ค่ะแล้วโค้งก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
คือให้ดังกังวาน
อ๋อ
ใช่ น้องตีเลย
อืม
ตีเลยหาง่าย เอาใหม่เอาใหม่ โอเคแขวนไปเลยค่ะ แล้วก็เสร็จพิธีการไหว้
ค่ะ
เรียบร้อยครับใช่ครับใช่ ใช่
ใช่
ครับ แลกเป็นเงินผ่อนถุง
แลกเงินขวัญถุงเพื่อนำไป
ใช่ เป็น เงินใส่
ลงทุนค้าขายนะครับ
ลงทุนค้าขายใช่
ที่ขออนุญาตนอกอีกแล้วก็ถือว่าเป็น
ครับ อ่า
วัตถุมงคลนะ
ค่ะ
ใช่
ครับ
ครับ
ค่ะได้
โอเค
มาจุดที่ภาพนี้ครับขออนุญาตน้องมดสอบถามโชคกันนี้ครับ
ค่ะอยากให้พี่โชคเล่าสักนิดนึงค่ะว่ามีความเป็นมายังไงบ้างค่ะภาพนี้
อันนี้คือ
เห็น ขออนุญาตครับพี่พอเห็นจากในภาพเนี่ยเห็นเป็นท่านพาราพร
ครับ ใช่ครับ
ตัวน้ำครับขออนุญาตโชคแนะนำ
ครับ ได้ครับ อันนี้คือเป็นการหามเกี้ยวครับเป็น
หามที่ไหนครับ
ที่ ที่ จวนผู้ว่า
หามในจวนผู้ว่าเลยจวนผู้ว่าสมัยนั้นตั้งอยู่ที่
ครับ ครับใช่ใช่ครับ ที่โรงพยาบาลแถวโรงหน้าโรงพยาบาลปัตตานีเออครับใช่ใช่ครับ
ข้างโรงพยาบาล อ๋อตอนนั้นท่านเป็น
ผู้ว่าอยู่
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับท่านก็มาหาเที่ยวด้วย
ครับใช่ใช่ ใช่ครับหามเกี้ยว
แสดงว่างานสมโภชองค์พระแม่ลิ้มกวนเหนียวในแต่ละปีเนี่ยเป็นงานเป็นพิธีที่
ครับ งานใหญ่ ครับใช่ใหญ่ใหญ่
อืมค่ะ
มาก
ใหญ่ใหญ่
ครับ
ใหญ่มาก
เป็นยังไงบ้างครับคนรุ่นใหม่
ครับ
ค่ะก็อยากจะลองมางานสมโภชของเจ้าแม่ลิ้มกวนเหนียวสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ได้ ได้ครับได้ครับ
ลองหามด้วยไหมลุย
ใช่
ลุยทั้งน้ำลุยทั้งไฟเลยนะครับ
<laughs> ใช่
<laughs> ได้
เคยรับทราบเรื่องราวเหล่านี้มาบ้าง
อ๋อเคยศึกษามาบ้างค่ะที่บอกว่าลุยน้ำลุยไฟเนี่ยได้แค่เฉพาะผู้ชายใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นเกี้ยวใหญ่ก็คือได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลย
ผู้ หญิงใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่
อืม ได้ยินมาว่าเกี้ยวเนี่ยเป็นเกี้ยวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศด้วยใช่ไหมคะ
บัตรตรงนี้ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ครับใช่งานใหญ่
จริงจริงอีกข้อมูลหนึ่งก็คือตำนานนะครับเนาะ
ครับใช่
ขออนุญาตย้อนมา
ใน ศาลเจ้าแม่เล่งจูเกียงใช่ไหมคะก็เป็นมีเทพหลากหลายองค์เลยแล้วก็มีเทพอยู่องค์หนึ่งที่มีตำนานอยู่ในจังหวัดปัตตานีของเรา
อืม ศาลใช่ ใช่ใช่
ค่ะก็
คือเจ้าแม่นี่คนเดียวใช่
คือ อ๋อมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
คือเจ้าแม่เนี่ยแกคือประวัติก็แกตามพี่ชายมา
อืมค่ะ
แต่พี่ชายไม่ยอมกลับ ก็เลยแกบอกว่าทำพี่ชายไม่ยอมกลับก็เลย ผูกคอตายที่ต้นมะม่วงหิมพานต์
อืม
ใช่แล้วก็คือแกะสลักเป็นมะม่วงหิมพานต์ ใช่
อ๋อก็คือ
ครับ ตรง
องค์ของ
องค์กลาง
องค์กลางของเจ้าแม่ก็คือสลักจาก
องค์กลางใช่ ครับ มะม่วง
ต้นมะม่วงหิมพานต์
หิมพานต์ใช่
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะพี่เชลคะแล้วตรงนี้เนี่ยทำคือยังไงบ้างคะ
อันนี้เป็นเงินทำบุญ อันนี้เป็นเงินพันถุง
อ๋อ ค่ะ
อ่า
เงินขวัญถุงนี่คือยังไงเหรอคะ
คือเป็นการลงทุนเอาเงินใส่กระเป๋า
อ๋อก็คือเหมือน
ใช่ครับ
ถ้าได้เงินขวัญถุงติดกระเป๋าไปเนี่ยจะ
ใช่
โชคดีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อได้ค่ะงั้นเดี๋ยวขอ
ได้ได้
ไปแลกนะคะ
ครับ
พันถุงนะคะ ถ้าจ่าย40จะได้กลับ20
อ่า
100ได้50 200ได้100ครึ่งหนึ่งเราฟรีเลยค่ะ ไว้
อืม
อ๋อ
ขวัญถุงไว้ในกระเป๋าหรือว่าถ้าเป็นธุรกิจก็สามารถเอาเงินนี้ไปต่อยอดลงทุนได้
อืม อืม ใช่
แล้วก็ซองแดงไว้เป็น
อ๋อได้ค่ะถ้างั้น
ลูก
อันนี้หยอดนี้เลยค่ะ 100 บาท
หยอดได้เลย
เดี๋ยวตรงนี้นะคะ
จะได้ค่ะ 50 บาทนะคะครึ่งหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
เราฟรีตัวเลย แล้วก็ซองแดงนี้เดี๋ยวไปอธิษฐานนะเจ้าแม่แล้วก็ไว้ในกระเป๋าตังค์
เนี่ยลูกให้ฐานนี่เลย
อ๋อค่ะ
อ่า เนี่ยลูกให้ฐานได้เลยค่ะ
ค่ะก็
ให้ฐานเจ้าแม่เราไปทำอะไรก็บอกแกนะ
อ๋อก็คือเอาจะให้ทำอะไรจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรก็คือให้บอกเจ้าแม่ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า อ่าใช่ครับใช่ใช่
อืมได้
ครับ ลูกให้ฐานได้เลย
ค่ะ
ให้ฐานได้เลย อธิษฐานได้เลย ครับ เสียงเสียง เนี่ยหน้า อ่ะ อ่ะเอามันนี่ออกมา
ค่ะ
โอเคป่ะ
ค่ะ
นี่
อืม
อ่า
นี่คือเป็นหีบสมบัติตั้งแต่สมัยของเจ้าแม่เลย
อ่า คือ ใช่ค่ะใช่อันนี้คือเป็นเขาเรียกโคนเงินทอง
กวนเงินกวยทอง
ใช่ มึงมีกระเป๋าเปล่า
กระเป๋าไม่ได้พามา
โอเคใส่กระเป๋านี่ก็ได้นะเก่ง
อ๋อได้
รูปเลยรูปกระเป๋า
อ่า
รูปเลยเลือกรูปรูปเข้า รูปเข้า รูปเข้าใส่กระเป๋า
อ่า
อ่านะโอเคใส่กระเป๋าเลย
อ่า ค่ะ
นะเขาเรียกโอเคถ้ามีกระเป๋าเราก็ใส่กระเป๋านะ
อ๋อ
นั่นแหละครับ
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่โชคมากนะคะที่มาเล่าทั้งประวัติแล้วก็แถมยังนำพาไหว้อีกค่ะ
ครับได้ครับ ได้ ได้
ก็อยากจะพี่โชคมีอะไรอยากจะบอกไหมคะกับ
ก็บอกให้คนมาเที่ยวเยอะๆใช่ครับมาไหว้เยอะๆ
ค่ะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับได้
อืมค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับการพาเที่ยวชมแล้วก็การไหว้เทพเจ้า
ค่ะ
ณศาลเจ้าเล่งจูเกียงแห่งนี้หรือ
เรื่องจูเกียง เจ้าแม่ลิ้มโกเหนียวค่ะ
ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวค่ะ
ครับผมเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาศูนย์รวมแห่งความเชื่อนะครับของชาวจังหวัดปัตตานีและก็ชาวไทยเลยนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยพอบรรยากาศเริ่มสายเนี่ยพี่น้อง
ใช่
นักท่องเที่ยวนะครับเริ่มทยอยมาสังเกตจากรถนะครับทั้งป้ายทะเบียนที่เป็นของประเทศมาเลเซียนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆ Youth Leader Next Gen ทั้งสองท่านนะครับที่สละเวลาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันนี้
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงขอความรู้สึกกับพี่น้องที่ติดตามรับชมผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาเวลานี้ก่อนครับ
ค่ะก็แปลกใหม่มากๆสำหรับ เยาวชนในพื้นที่ค่ะก็คือยังไม่ได้เคยมาดูแบบนี้เลยนะคะ
ลงมาลึกนะลงมาลึกนะครับใช้คำว่าลงมาสัมผัสลึกๆแล้วก็มีการให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ใช่ ใช่
แล้วสำหรับน้องฟาเดียเองเป็นไงบ้าง
หนู รู้สึกเปิดไม่ใช่เรียกว่าอะไรเปิดกว้างเปิด
เปิดประสบ
ครับ
ประสบการณ์ค่ะเพราะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
ครับ
ใช่ได้เห็นว่า พี่น้องศาสนิกทำงานได้
ต่างศาสนิกเนาะ
อะไรอะ ศาสนิก
อืม
ใช่เขาทำกันยังไงเขาเคารพอะไร
ใช่ คือหลักๆแล้วนอกจากในชุมชนกือดาจีนอแล้วเนี่ยนอกจากตรงศาลเจ้าแม่แล้วเนี่ยยังมีพิพิธภัณฑ์ศาลเจ้าแม่เรื่องตัวเหนียวยังมีถนน ปัตตานีพิลม
ค่ะ
ยังมีถนนลือดีแล้วก็ยังมีอีกหลายๆสถานที่เลยแต่ว่าสำหรับเทปนี้
อืม
เราคงจะจบไว้สำหรับการไหว้สักการะ
ค่ะ
ศาลเจ้า
เรื่องจูเกียงค่ะ
เล่งจูเกงแห่งนี้ก่อนนะครับอ๋อนะครับ ครับก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้นะครับและก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับรวมทั้งเพจศูนย์ประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ 16 และยังเพจของ
Youth Leader Next Gen จากมณฑลทหารบกที่ 46 ค่ะ
ครับผมและก็ ท้ายที่สุดนะครับทุกๆปัญหาจิตอาสาช่วยได้โดยสามารถติดต่อมาทางช่องทางฮอตไลน์สายด่วน
ได้
10 ค่ะ
1510 ติดต่อทางไหนนะครับ
ฮอตไลน์1510ค่ะ
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ